ก็ในช่วงนี้อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังสักนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะไปในจุดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็อาจจะมีการแออัดกัน แล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุค่ะ พูดถึงเรื่องนี้พาไปดูที่จังหวัดพังงากันหน่อยนะคะ เกิดอุบัติเหตุเรือสปีดโบ๊ทนำเที่ยวระเบิดเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ แรงระเบิดเนี่ยทำให้ลูกเรือกระเด็นตกน้ำได้รับบาดเจ็บสาหัส2คนค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยทหารตำรวจฝ่ายปกครองไปตรวจสอบเหตุสปีดโบ๊ทนำเที่ยวที่ท่าเรือเก่าทับละมุตำบลลำแก่นอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาจุดเกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บ2รายนะคะ คนแรกเนี่ยก็คือนายอรุณจันปากสวนอายุ 25 ปีได้รับแรงกระแทกกระเด็นออกนอกตัวเรือร่วงลงน้ำจนได้รับบาดเจ็บค่ะส่วนอีกคนนึงเนี่ยคือนายปัญญาวุฒิโพทองอายุ 26 ปีได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนรอความช่วยเหลืออยู่ในห้องน้ำภายในเรือที่เกิดเหตุ เบื้องต้นแพทย์ต้องใช้ท่อช่วยหายใจและนำส่งศูนย์การแพทย์เขาหลักเพื่อทำการรักษาค่ะ จากการสอบสวนเบื้องต้นเรือลำนี้ชื่อเรือกาละมังดี2เป็นเรือนำเที่ยวหมู่เกาะซิมิลันค่ะหลังจากบรรทุกนักท่องเที่ยวเข้าเทียบท่าจุดเกิดเหตุกระทั่งชาวบ้านละแวกดังกล่าวได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดพบว่าหันมาอีกทีก็มีคนกระเด็นร่วงตกน้ำแล้วก็เลยรีบเข้าไปช่วย บริเวณกลางลำเรือใกล้ห้องเครื่องมีเปลวไฟลุกขึ้นก็เลยใช้ถังดับเพลิงที่ติดอยู่กับเรือฉีดพ่นจนไฟดับสนิทค่ะ ส่วนสาเหตุการเกิดระเบิดนั้นยังต้องรอการตรวจสอบสาเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะรอทางพิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่สำนักงานเจ้าท่าสาขาพังงาได้ชี้แจงรายละเอียดต่อไปค่ะ